เนี่ยค่ะ เราก็เดินทางกลับกันแล้วค่ะ ร้อนเลยค่ะ พี่ไปกันนรินทร์ใช่ไหม คือที่จะนั่งกันมาสองคน เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจอตรวจเจออะไรใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวขากลับก็ต้องไปส่งน้ำทิพย์แล้วก็ไปส่งพี่
อืม
ตัวเองจะได้ดื่มได้ใช่ไหม เย
เย้
<laughs> ฉลอง <laughs> ฉลองความโสดอีกแล้วครับท่าน <laughs> ไม่ได้เลย นี่อุตส่าห์จะใส่ไม่ได้สีนี้เลยนะเธอเดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านเธอ
สีอะไร
หมวกชมพูเสื้อชมพูแล้วก็หมวกดอกอ่ะ พรุ่งนี้น้ำทิพย์เขาไปกับตัวเอง
ไปไหนไป มิวนิก
อ่ะฮะ
เขาไม่ได้บอกหนูนะ
แล้วเขาบอกเดี๋ยวไปคุยที่บ้าน
เขาแกจะไปทำไม
ก็ไปไม่เคยไปไงอ๋อแสดงว่ายังไม่ได้คุยเขาคุยกับพี่
ไม่ แต่ว่ามันไม่มีที่ให้ช็อปอ่ะพี่ถ้ามีที่ให้ช็อปหนูจะพาแวะอยู่
ไม่เขาบอกว่า ไม่เคยไปจะลองไม่รู้คุยกับเขาละกันถ้าเกิดว่าน้ำทิพย์ไปพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่คือไม่ได้อยากก็คือไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะเห็นตัวเองไปคนเดียวไง ก็เลยบอกว่าเออ น้ำทิพย์บอกว่าหนูยังไม่เคยเห็นอยากไป อาจจะลองไปดูก็ได้เผื่อเขาครั้งหน้าเขาจะทำใช่ไหมล่ะ
อืม
งั้นก็ให้เขาไป เขาบอกเดี๋ยวไปคุยที่บ้านเดี๋ยวดีแล้วพี่ได้คุยไว้ก่อน
ใครจะไปก็ได้แต่ถ้าพูดถึงนะดีที่สุดคือถ้ามันได้เดินเที่ยวด้วยก็ดี
ไม่ต้องไปซีเรียส
แต่ทีนี้โอ้โหเสียดายเสียดายอยู่นะเพราะนานๆเราไปทีมิวนิกอะ
ไม่แน่อาจจะเปิดก็ได้นะเมื่อวานนี้พี่ไปในโอมมา
ไม่เปิด เออเปิดอยู่แต่ว่าเราต้องมี Termin
ก็ทามินเหมือนตอนที่เราไปแค่นั้นแหละถ้ามันไม่เต็มเราก็เข้าได้ไง
ไม่อย่างพวกหลุยช็อปหลุยอะไรเงี้ยต้องมี Termin อย่างเดียวเลยแก
เหมือนฟัง
สวัสดีค่ะพี่น้องมาทานข้าวกันค่ะ ที่เดิมเวลาเดิมมาทีไรก็อิ่มทุกที
อันนี้ของ iPhone ป่ะ
ใช่
สวยอะ
ทานข้าวกันค่ะ
เนาะ
ภาพ
สวย
คน
หลังจากไปเก็บกระเทียมมาแล้ว
คน นึกว่าผ้า
ก็มาทานข้าวกับเพื่อนๆนะคะมีความสุขความสุข
มือมาม
ความสุขที่สุด
กะว่าจะมองน้ำซะหน่อย
มุมมามไปเลย
กินช้อนกับส้อมไม่เป็นอ่ะ
ใช่ใช้มืออย่างนี้
เวลาพี่พูดพี่ เหมือนพี่เหนื่อยอะ
ฮะ ใช่
เวลาแต่เวลาพูดธรรมดาไม่เหนื่อยนะแต่เวลาพูดพี่พูดในช่องพี่เหมือนพี่เหนื่อยหนูสังเกตอยู่ว่าจะคอมเมนต์อยู่ว่า
ใช่ใช่ใช่ คอมเมนต์ได้เลยเธอ
อืม
เหมือนแบบว่า มีคนคอมเมนต์แล้วว่าพี่อ่ะ
พูด
เขาลุ้นไงว่าพี่จะลงเมื่อไหร่อะไรพูด
ว่าพี่จะพูดคำไหนออกมา
เออว่าจะจบวันไหนก็
ว่าจะขึ้นต้นยังไง แล้วจะจบลงท้ายยังไงเขาลุ้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เขาลุ้นเขาลุ้น
พี่เพนต้องเชื่อมั่นในตัวเองทุกคำพูด
อันนี้เชื่อมั่นที่สุดแล้วน้อง
ใช่
เนาะเดี๋ยวหนูสอนให้
อืม โอ้ตายแล้ว
ได้นะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ๊ยตายแล้วพี่เพนไหวหนู
มี
สาธุสาธุ
มีคนจะสอน
แกเรียงความไม่ถูกไง พูด พูดยัง
พูดไทยก็ยังไม่ชัด แล้วจะพูดภาษาอะไรดี
ถ้ากินข้าวเหนียวนะใช้ช้อนกับส้อมมันไม่แซ่บมันต้องมือเลยจิ้มเนี่ย
แต่หนูคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะหนูพูดไทยไทยไม่ใช่หนูพูดแต่ลาว
จิ้มแบบนี้
พูดลาวก็ได้
ชัดไม่ชัดถ้าฟังรู้เรื่องก็
ก็พี่คนนั้นไงอะไรที่เขา
ใช้ได้ นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อะไรนะ ต้องดัดจริตหน่อยนึง กระดิกกระด้าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เราเอาแบบสไตล์เราเลยเราเป็นคนยังไงเราก็เอาเป็นอย่างนั้น
ใช่ นาริน นารินลองทำหน้าสวัสดี
นี่เลย
<laughs> ลองพูด
ไม่เอา
ถ้าพี่นารินทำ
ไม่ต้องแอค หนูว่านะ
ไหนเธอลองสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหน่อยดิ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกทู
โอ้เขาไม่เห็นว่าเสียงเหมือนเธอเลย
่ทุกนาม
อันนั้นพูดถึงพี่คนที่ว่าอยู่ในช่องที่เขา
อ๋อ
น้ำจิ้มนี่กินกับขาหมู
พูด
โซ
ได้นะ
เลยไม่รู้อะไรอร่อยมั่งเลยมาแต่เมาส์มอย
อืม ขอโทษ ข้าวเหนียวมันแห้งนึกว่าอะไรมันแข็ง
อ่ะมันติดกล่องเก่าไง
เอาโซมันติดกองเก่าเออ
อืม
กินแค่นี้ก็อิ่มเนาะ ไม่ได้กินหลายไปนั่น
นะทำไมอิ่มวะ
กินกับขาหมูอร่อย
อันนี้ขาหมู
อืมนั่นแหละ
ขาหมูอันไหนจ๊ะ
ก็ไม่รู้เห็นนะลินว่าจะย่าง
ขาหมู
นี่ไง
ปลาพี่ก็เลยเออเอาน้ำ
อ๋อ
โอ้มันหลายอย่างเลยพี่
จิ้มมา พี่จิ้มหอยไงมันพี่จิ้มหอยพี่ทำ
เออมันเยอะจัด
เอาออกมาทั้งปลานิลทั้งปลาดุก
จิ้มหอย
ตอนนี้พี่แก้วกำลังวนเวียน
ปลาเผาเมื่อวานก็ทำปลาเผา
ไปหาเหรียญไพ่ พี่แก้ววนเวียนหาหมูเหรียญไพ่
หางาน อ๋อ
ใช่ไหมติดใจใช่ไหม
บัดที่นี่สิไปหาหนูขับรถบ่หอดหนูขับบ่อยไปบ่ถูก
เอา เอาแล้วบ่ต่างนาวีเหรอ
อืม
เราต่างหน้าที่เราสิขับบ่ได้
อืม
เราสีสับสนเนาะ
เราสิสับสนบ่วันอาทิตย์ว่าสิมาหาหนูตกลงไม่มา
แต่ว่าเริ่มขับรถแล้วมันบ่
ขับแต่ขับมาหอดบุรีฟิงเห็นละ
อืมเลิศ
ใช่ละทุกคนเขาก็มีรถกันหมด
แต่ว่าขับไปหาหนูยังไม่กล้าไปแล้วหนูต้องไปหาแก
เนาะ พี่คงไม่มีโอกาสและขับรถ
หนูขับได้อยู่เงื้อง่าของหนูแหละแต่ว่า
น้องทิพย์อ่ะ น้องทิพย์อ่ะ
หนูได้ทำอยู่
จอดรถมันกลัว
หลายจ่าแล้วแต่ตอนนี้เอาจริง
หลายจะแล้วใช่ไหม
แต่ตอนนี้เอาจริงเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ดื่มเบียร์ แล้วคันนี้ก็คือ
อ๋อ ตอนนี้หยุดค่ะ
จ้ะหยุดแล้วเพราะว่าเราต้องทำให้เป็นนิสัยพอเรา
หยุดเบียร์เพื่ออะไร
ก็จะทำใบขับขี่นี่ไงหนูต้องทำให้เป็นนิสัย
แล้วไม่หยุดเหล้าเหรอ
กินเหล้าแทน
อ๋อเราก็ไม่กินจ้ะไม่ดื่ม
นึกว่ากินเหล้าแทน
เออ
แล้ววันนี้ดื่มไวน์อ่ะ
ถ้าโอเคอาทิตย์หนึ่งก็คือทุกอย่างวันเสาร์อะไรเงี้ยถ้าเราเจอเพื่อนก็อาจจะดื่มหน่อย
ไม่เขาไม่ให้เล่นมันไม่ใช่ว่าให้เลิกนะแต่เวลาขับอ่ะก็คือ
ใช่ใช่
ไม่ดื่มแค่นั้นแต่พี่จะเลิกไม่ได้หรอก
คือ พี่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกแต่คือพี่จะหยุดเพื่อที่จะให้เป็นนิสัยเพราะเมื่อก่อนพี่ดื่มทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
อืม
น้องรถ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม เบียร์
เต็มที่ค่ะน้อง
กินทุกวันน่ะลด
หนูก็ดื่มทุกวันที่บ้านเมื่อวานหนูก็ดื่มไวน์ขาวไปสองแก้วหนูก็มึน
อ๋อ คือจะหยุดเบียร์แต่ว่าตอนนี้แก้วคือมาแล้วแก้วมาแล้ว
กิน
จะทำให้แบบเป็นนิสัยว่าเออเธอดื่มได้แค่ Wochenende นะน้ำทิพย์คือพูดกับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยจะไม่ทำนิสัยเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ที่ว่า ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
หนูก็ดื่มทุกวันวันละแก้ว
เขาเรียกว่า
แต่ว่าเธอยังมีแบบรู้จักแต่พี่นะไม่รู้จัก
ไม่รู้จักนะ
อืม
แสดงว่าเธอ
เวลาไหนที่พี่อยากพี่ก็ดื่มคือตามใจตัวเองเยอะ
เข้ารถพระธรรมแล้วเนี่ย
นะ
สุราใช่ สุราเมรยะมชะเนี่ยรับศีลมา
มาชะปมานะคะนะ
รับ
เวรมณีสิกขาปะทังอะไรสมาธิยามิ
ใช่รับพรมาแล้วคราวนี้ปฏิบัติจริง
เออหนูว่า
สุรา สุราเป็นกินเป็นระยะเป็นระยะ
รับพรมาบ่อยแล้ว
ฮะ
รับพรบ่อยพี่
แต่ไม่ทำใช่ไหม
ก็ทำอยู่นะถ้าหนูไปวัดหนูก็ไม่ดื่มนะ
<laughs> รอบนี้เอาจริง
อืม
ไปท้าพระได้เลยเนี่ยฉันทำได้แล้วนะจ๊ะ
อืม
จะทำ
ไม่จำเป็นต้องได้ทุกข้อหรอกเอาสักข้อสอ่งข้อก็โอเคแล้ว
ใช แต่ว่าศีลมุสาเนี่ยอันนี้หนูรักษาได้ดีมาก
อืม
ไม่ชอบโกหก
หนูก็โกหกอยู่ผัวเวลา
อืม
ถ้าหนูจะโกหก
หนู
ถ้าหนูจะโกหกได้หนูก็จะโกหกพี่เพนฟัง
ทำไม นิสัยเหมือนกันเลย อ่ะ
ถ้าเรื่องนั้นที่หนูจะโกหกคือว่า หนูจะเป็นแบบเหมือนโกหกที่ว่าไม่ให้ใครผิดหรือไม่ให้ใครเสียใจก็เป็น
พอ พอแล้วเดี๋ยวกันนี้ไปปิด เดี๋ยวนะคะ
เออนานไปแล้ว
เจอกันคลิปใหม่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณนะคะที่ตั้งตารอดิฉันดูคลิปดิฉันนะคะตั้งตารอดิฉันนะคะ
หนูตั้งตารอเลยเหรอ
เขาตั้งตารอดิฉันนะคะทำคลิปนะว่าพี่เพนเมื่อไหร่จะทำคลิปใหม่